เดี๋ยวไทยทีละหมู่ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนิดค่ะ ใช่ไหม
สวัสดีค่ะ ชื่อพิชาพรนะคะ
สวัสดีค่ะ ชื่อสายทองค่ะ
ค่ะ เป็นอสมมาตั้งแต่ปีห้าเก้า
ห้าปีแล้ว
ห้าปี
ค่ะ
นะคะ
ใช่
แล้วคุณแม่แต่ละท่านนี้ทำหน้าที่อะไรบ้างคะเริ่มจากคุณแม่
อ๋อ ก็เป็นอสม
ค่ะ
คอยดูแลเวลามีหมอแจ้งมา แล้วก็ดูแลชุมชนด้วย ใครแจ้งอะไรเราก็รับฟังไว้ เราก็ปรับปรุง
ก็ดูแลทุกคนในชุมชนนี่แหละค่ะ
ความสะอาด
ทั้งความสะอาด ทั้งเรื่องขยะ ทั้งเรื่องอ่าความเดือดร้อนของคนในชุมชนด้วยค่ะ
ค่ะหนูเห็นแบบว่า
ค่ะ
คุณแม่ไปกวาดขยะที่
ใช่ค่ะ
ที่บ้านหน้าบ้านทุกวันนะคะแล้วแบบในหมู่บ้านทุกวันคุณแม่รู้สึกยังไงบ้างคะ
ใช่ ก็อยากให้ชุมชนเราสะอาด ดูดีเวลาเดินเข้าเดินเข้าเดินออกมันเป็นทางเข้าหมู่บ้านใช่ไหมคะอ่าเราก็ต้องเอออยากให้มันดูดีหน่อย <laughs> มันสกปรกมากอ่าก็ต้องไปทำไปกวาดทุกวัน ก็บางทีก็
รับ รับฟัง
แบ่งแบ่งกันนะแบ่งกันดูแลอ่าอ่าคนนี้เธอรับผิดชอบดูแลจากโซนนี้ถึงตรงนี้นะอ่าคนนี้ก็อยู่ตรงนู้นนะไล่ไล่ไล่กันไปให้มันนู่นแหละ
ทั้งบขสด้วย
รอบทั้งหมู่บ้านเราเลยอย่างเงี้ยค่ะ
ง่ายๆคือศูนย์ตรงเนี้ย รับเรื่องวัคซีน รับเรื่องของหมู่บ้าน รับหลายๆอย่างอะค่ะ คือมีใครมีปัญหาอะไรก็มาคุยกันได้ตรงนี้
อ๋อ
คือเราเปิดศูนย์ตรงนี้แหละ
แล้วในสมาชิกทั้งหมดนี้มีทั้งหมดกี่คนคะ
ถ้าจะพูดถึงสมาชิกมันก็ไม่มีหรอกค่ะ มันจะมีแค่กรรมการชุมชนกับอสมก็คือเป็นคนชุดเดียวกันก็คือมีเก้าคน
อสม
แค่นั้นเองทั้ง
ทำ
ทั้งชุมชน
ทำ ทุกอย่างเลยอะ ทั้งกรรมการทั้งอสมรวมด้วยกันอยู่เงี้ยทำอยู่แค่เนี้ย เวลามีประชุมอะไรก็แบ่ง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 กันไป กับเทศบาล
แล้วทำทุกอย่างนี้มีเงินเดือนไหมคะหรือว่าเป็นจิตอาสาคะ
จิตอาสาทั้งหมดค่ะ
ไม่มีค่ะ ทำด้วยจิต
ชุมชนก็ไม่ได้เงินไม่ได้อะไรเลย
จิตอาสาค่ะ
ของอสมก็แค่ได้ส่วนของอสมนิดๆหน่อยๆแค่นั้นเองค่าน้ำมันรถคนละพันบาทแค่นั้นเอง
แล้วคิดยังไงกับโครงการจิตอาสาที่นักศึกษาทำในครั้งนี้คะ
ก็ดีนะ อย่างน้อยๆก็ได้ช่วยแบ่งเบาเรา มีนู่นมีนี่มาให้เราก็สามารถแบบว่าไปไหนมาไหน เวลาเราไปตรวจไข้อะไรเราก็ได้แจกแมสแจกอะไร อันนี้ก็ดีอย่างหนึ่ง
แล้วอยากให้จัดกิจกรรมหรือว่าโครงการแบบนี้ขึ้นอีกไหมคะ
ก็อยากค่ะ
อยากให้มีค่ะ
ช่วยๆกันเนาะ
อยากให้มีเรื่อยๆล่ะค่ะ
เพราะว่าส่วนมากนี้ถ้าเกิดน้องๆไม่มาช่วยนะ แม่ๆเนี่ยก็จะซื้อกันเอาเอง
อ๋อ
ใช่ เราจะบางทีเราได้จากโครงการนู้นนี่มาเราก็จะไปซื้อน้ำซื้ออะไรมาไว้ ไม่มีเราก็ต้องซื้อมาเพราะว่าบางทีคนเข้ามาอะไรอย่างนี้เราก็ต้องไปแจกเขา
ไม่ไม่ได้ซื้อสำหรับตัวเองอย่างเดียวสำหรับคนรอบ
ใช่
อ๋อหมายถึงว่าซื้อมาให้คนในชุมชน
ข้าง ที่เขา
ใช่แบบ
ด้วย
ค่ะ
เขามาเขาอะไรอย่างงี้มาเขาไม่มีเราก็ให้เขา
ที่
อย่างน้อยๆเขาเดินเข้ามาเราก็ต้องมีวางให้เขาใช้อะ
อ๋อ
เพื่อที่เขาจะได้ไม่ต้องมาแบบหน้าไม่มีแมสไม่มีอะไรอย่างเงี้ย
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอขอบคุณโครงการดีๆอย่างนี้อีกนะคะ เพราะว่าอ่าชุมชนก็จะได้มีไม้กวาด <laughs> ได้ใช้ปกติมันก็ อ่า
ซื้อ
ซื้อเอง
ซื้อใครซื้อมัน
<laughs> ขอบคุณค่ะ ขอบคุณโครงการดีๆอย่างนี้ อยากให้มีอีกบ่อยๆนะคะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ มีไม้กวาดมีน้ำไม่กินไม่ใช้ดีอยู่ค่ะ
บ๊ายบายหน่อยค่ะ